แล้วก็มีอะไรจะบอกแหละ ตอนนี้ อนุสาวรีย์ของเราได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Timberborn อีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็น part ที่ 21 ปะ อาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะ เพราะว่า ตอนนี้โปรเจกต์ของเราคุณผู้ชมมันไม่เหลืออะไรละ มันเหลือแค่แบบโปรเจกต์ทั่วไปอ่ะ ก็โปรเจกต์สุดท้ายเราก็ใกล้เสร็จแล้ว ทีนี้ผมเมื่อกี้ผมเข้ามา ผมจะจัดการเรื่องระบบระบายน้ำสักนิดหน่อยนะ บริเวณตรงนี้ ผมจะทำให้น้ำเนี่ยมันไหลจาก ด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง ก็คือขั้นแรกเลยผมต้องทำการ ระเบิด สองอันนี้ก่อน แล้วก็ต้องทำการระเบิดบริเวณนี้ด้วยนะ เพื่อให้ ช่องน้ำฝั่งนี้มันลึกพอที่จะ ใส่ให้น้ำมันถ่ายเทมาได้นะ แต่ก็ มันก็หมายความว่าเราอาจจะต้องระเบิดทั้งหมด ใช่แล้ว แต่ก็ค่อยว่ากัน ไม่เป็นไร ก็ ผมไปดูมอดดูอะไรมาแล้วล่ะ คือมันไม่มีมอดเพิ่มเลเวลให้มันลึกกว่านี้ได้นะ ดังนั้นเราก็ คงต้องทำใจว่ามันได้แค่นี้แหละ ต่อไปผมขอระบบเช็คระบบเขื่อนผมก่อนนะว่ามัน อุ้ย เพราะว่ามันเพิ่งสิ้นหน้าแล้งไปไง ดังนั้นเราก็ต้องแบบว่าคอยเช็คระบบให้ดีว่า มันยังไงแบบไหน อันนี้น้ำมายัง น้ำเริ่มมาแล้วโอเค ให้น้ำมันมาเติมก่อนนะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็หันไปทำการ วางระเบิดพอดีเลย ตรงนี้ไม่มีปัญหาไปคุณผู้ชม เพราะว่ามันใช้แค่นี้แหละ ตรงนี้ ผมก็จะทำเหมือนเดิม ก็คือทำหลอกไว้ อ้าว มันต้องอันนี้อีกอันหนึ่งนี่หว่า โอเค แล้วก็ ต้องรีบวางระเบิด แบบด่วนด่วนด่วนที่สุดเลย นายต้องรีบมาวางระเบิดให้ฉันตรงนี้นะ รู้ไหม ถ้านายไม่มาทำเราก็ มันก็จะตรงนี้มันก็จะใช้การไม่ได้ ไม่ใช่หรอก น้ำก็จะเข้ามาทางนี้ แล้วก็ถ่ายไปทางนี้สองข้าง โอเค ได้อยู่ แต่อาจจะต้องทำประตูน้ำ ปัญหาอยู่ตรงประตูน้ำนี่แหละว่าผมจะวางยังไง เพราะมันวางไม่ได้ไง ที่ไม่พอ ก็มีอีกทางหนึ่งคุณผู้ชมก็คือไม่ต้องทำประตูน้ำไว้ตรงเนี้ย ปล่อยมันเข้าไปเลยน้ำ อ้าวหมดวันแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่ได้อะไรเลย โอเค แล้วก็ เพราะน้ำมันไม่ไหลมาเนาะ น้ำจ๋า อุ้ย ตายแล้ว ระบายน้ำไปก่อน อันนี้น่าจะอีกสักพักกว่ามันจะเซตได้ ได้ยัง โอเคน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว มันเป็นช่วงห่างๆพอดีอะนะ ต่อไปก็ เรียกว่า ต้องรื้อตรงนี้ด้วย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ผมต้อง เคลียร์ตรงนี้ด้วยเช่นกัน มันจะเป็นอย่างนี้ เราก็ทำการ ระเบิดแบบนี้แบบนี้ไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยคืนเป็นตัวโปร่งแทน ท่านี้การวางทางเดินก็มาแล้ว เราต้องรีบเคลียร์ ส่วนที่ใช้สัญจรก่อนแล้วนะ เพราะว่า มันจะทำให้เรามีปัญหาถ้าเราไม่รีบเคลียร์มันไม่ใช่เลยหรอก แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ จุดประสงค์น่ะ นี่มันนะ มันก็จะได้สเกลแบบนี้ มันก็โอเคอยู่นะ แล้วก็ ข้างล่างก็กำลังก่อสร้างเหมือนกัน นี่น้องมาวางระเบิดให้ละ โอเค แล้วก็อันนี้เดี๋ยวอันนี้วางระเบิดเสร็จก็ ไม่มีปัญหา แล้วก็ผมต้องมาซ่อมทางตรงนี้ ขอดูก่อนนะ อันนี้ แล้วก็อันนี้มันต้องทด2ใช่ไหม แล้วก็อันนี้วาง1เดี๋ยวขอดูก่อน วาง1แล้วก็ทดสอบเหมือนกัน อันนี้วาง3ได้เลย ข้ามไปเลย อันนี้วาง3เหมือนกัน โอเค แล้วก็ เดือยก็จะวิ่งมาปรื๊ด ถ้าว่าทางนี้นะ ก็จะเป็นทางเดือยเลย เดือยก็จะวิ่งมาพับ แล้วก็จะมา ต่อเข้าบริเวณนี้ ดังเนี้ย <laughs> ดังนั้นตรงนี้จะต้องทำสะพานเว้ย สะพานเดี๋ยว กลายเป็นว่า เดี๋ยวผมต่อให้เขาก่อน ผมต้องทำสะพานชั่วคราวให้เขาก่อนว่ะ ไม่เขาไม่สามารถ มาทำงานได้ โอเค เราจะต่อสะพานตรงนี้ ชั่วคราวนะ ใช้สเต็ปเดิมก็คือทำค่อมไป เดี๋ยว ผมคิดว่านะ ให้เดือยมันผ่านตรงนี้ไปเลยเว้ย ผ่านตรงนี้ไปเลย แล้วตรงนี้ทำสะพานน่าจะง่ายที่สุด เพราะถ้าเกิดทำฝั่งนี้จะมีกระทบตรงนี้แน่นอน ดังนั้นเราจะหลีกเลี่ยงทุกการกระทบกระทั่งกับสิ่งที่เราเคยวางเอาไว้แบบมั่วๆ มันวางชั้นเดียวไม่ได้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ใช่แหละ ฉันจำได้ แล้วก็เราอันนี้ออก เราอันนี้ออก มันก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ พอดีเว้ย ถือว่าลงตัว แล้วก็เว้นไป ยาขาวเข้มปุ๊บ ลงพอดี มันลงล็อกของมันพอดีนะ แล้วก็ทำการใส่บันได เบื้องต้นผมจะใส่ไว้ข้างเดียวก่อนเพื่อให้ บีเวอร์สามารถมาทำการก่อสร้างได้ เดี๋ยวพอพวกนี้เสร็จอ่ะ ไอ้พวกเดือยพวกนี้ต้องไล่สร้างย้อนหลังไปเว้ย เพื่อให้แบบว่ามันจะได้ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันไม่ต้องนี่ไงคุณผู้ชม ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมาสร้างนั่งร้านชั่วคราวนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ จริงๆตรงนี้ก็สามารถส่งออกระเบิดได้แล้วนะ ส่งออกระเบิดไปเขตหนึ่งแล้วให้เขตหนึ่ง ให้เขตหนึ่งส่งระเบิดไปเขตสอง โอเค คุณผู้ชม อ่างเก็บน้ำชั้นแรกของเราได้เสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวจะทำการระเบิดแล้วนะ ผมคิดว่าพอเราระเบิดแล้วเนี่ย สถานการณ์ น้ำบริเวณนี้น่าจะดีขึ้น แล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มทำวนเว้ย เป็นบันไดวนจากบริเวณนี้ มาอย่างนี้ แล้วก็วางฟึบระเบิดเหมือนเดิม ก็เจาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงนี้อาจจะเจาะได้ลึกผมว่านะ เพราะว่า มันอยู่บนเขา เดี๋ยวนะ มันต้องเจาะไงวะ มันต้องเจาะเต็มอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ต้องรื้อไปย้าย โอเค อ๋อ เดี๋ยวเราต้องมาสร้างชดเชยเขาแถวๆนี้อยู่แล้ว ดังนั้นคิดว่าอาจจะไม่ใช่ปัญหาอะไร หรือเป็นปัญหาวะ ปัญหาคือ ไม่รู้จะไปสร้าง อ๋อ นี่ไง เห็นนะ มันต้องรื้ออย่างนี้ ถ้าเราจะสร้าง แล้วก็ water ปั๊มดูดน้ำ อ๋อ ต้องสั่งถอนนี่ด้วย โอเค เท่านี้ น่าจะได้ น่าจะได้ ก็เดี๋ยวผมก็ทำบันไดเวียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะ เสร็จของมันเองอ่ะ นั่นแหละ มันก็จะเก็บน้ำได้ คิดว่าตอนนี้มันจะไม่น่ามีปัญหาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ น้ำแบบท่วมแล้วนะ เพราะว่า มันมีช่วงแบบชะลอน้ำแล้ว น้ำมีแบบ มันมีระยะที่จะให้มัน ค่อยๆไหลผ่านไปได้อะไรเงี้ย เห็นไหมพอมันเร่งแล้วมันก็จะสามารถเข้ามาทำงาน ทำงาน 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 วางไว้ก่อนเลย ตอนนี้น่าจะวางได้แล้ว เพราะว่า แต่แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาเร่ง priority บันได เพื่อให้มันเชื่อมกัน เห็นไหม ทีนี้ รอถนนมันเชื่อมกัน ไม่งั้นก็ต้องสร้างสะพานเชื่อมอย่างนี้เว้ย เชื่อมฟึบฟึบสี่ทิศเลย เพื่อที่จะ ได้แล้วคุณผู้ชม กลับมาใช้การได้แล้ว แต่กลายเป็นว่า มันอ้อมบ่อเนี่ยเห็นปะ เอ๊ะมันก็ถึง อ๋อบ้านถึงแต่ว่า ตัวนี้ไม่ถึงเว้ย <laughs> อะไรวะเนี่ยไปมากลายเป็นว่าเราต้องทำสะพานทุกทิศเลยนะ หรือไม่อีกอย่างนั่นคือซอย district ตรงนี้เพิ่มไปเลยจบๆยังไงดีนะ แต่สำหรับผมว่าทำทางตรงเนี่ยน่าจะง่ายกว่า มันแค่ทำ ไอ้นี่เองใช่ มันไม่ได้ยาก มันแค่เนี้ย ใช่มันแค่นี้แหละ มันอาจจะดู แต่มันก็ดีนะในแง่แบบ การเดินทางมันง่ายขึ้นเยอะเลยนะถ้าเราทำแบบเนี้ย เพราะว่าคนที่อยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องอ้อมละก็ตัดมานี่เลย แค่ว่าเราใช้ แกนนี้เป็นแกนหลักเฉยๆแล้วก็ระหว่างนี้ก็เซตเป็นรั้วไว้ก่อนก็ได้ไหนๆก็ ในเมื่อมันมี4ทิศแล้วนี่ก็ รั้วไปเลย4อัน โอ้ไวเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อันนี้ต้องค่อยๆเติม เป็น1อันก่อน คือผมกลัวน้องฉลาดจัดแล้วแบบว่า ไม่สามารถเข้าไปทำงานต่อได้อะไรเงี้ย เสร็จแล้วอันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ถ้าผมทำตรงนี้ผมต้องรีบระเบิดเว้ย ผมต้องรีบระเบิดมันซะ เดี๋ยวมันต้องเร่งงาน อู้น้ำท่วมอู้ ถ้านายมาทำงานถึงมันก็จะเป็นเรื่องดี เห็นปะ <laughs> จริงด้วย เละเทะงานเนี้ย เดี๋ยวว่ะไม่ไหว อย่างนี้ พี่ต้อง ปิดอย่างนี้ก่อนแล้วกัน มีใช่ไหม ล็อกอะมีใช่ไหม ถ้ามีเอามาสร้างก่อน มาปิดไว้ชั่วคราวก่อน โอ้เยอะแยะล็อก โอเคเพื่อนรีบมาใส่ซะ กั้นน้ำตรงนี้ก่อน ก่อนที่มันจะเละไปกว่านี้ เพราะว่าน้ำจะทะลักมาเว้ย เนื่องจาก เนี่ย เห็นไหมนั่นแหละ มันจะทะลักมาแบบเนี้ย โอเค แห้งแล้ว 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 ทำงานได้แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวต้องรื้ออันนี้เหมือนกันรื้ออันนี้เหมือนกัน แล้วก็ วางระเบิด อันนี้คือประตูน้ำฉุกเฉินเว้ย เวลากรณีที่ มันน้ำตรงนี้มันหมดอ่ะ มันจะดึงจากบ่อตรงนี้มาใช้ได้ ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีใช้เลย ยุคนี้คือแบบ ต้องทำทุกอย่างที่ทำได้ไปก่อน เฮ้ย บีเวอร์ 28 ตัวตกงาน ที่ไหนวะที่ตกงานเนี่ย มันเช็คได้ไหม เช็คจะได้แล้วเจ้า เดี๋ยว เช็คยังไงอะ ไม่งั้นเราต้องเช็ค มันจะมีเปลี่ยน global view ไม่มี อู้น้ำท่วม ตกงานเพราะน้ำท่วม สรุปว่าต่อให้มีอ่างก็คือ <laughs> ท่วมอยู่ดีใช่ไหม อันนี้ก็ไม่รู้แล้วล่ะ ขอเช็คก่อนนะอ๋อที่ติกนี้มีว่างงานอีกแล้ว โอเค เปิดรอเลย เพราะที่ติกนี้มันไม่ค่อยได้ทำอะไรไง มันส่วนใหญ่มันก็จะผลิตไม้แล้วก็ป้อนป้อนป้อน แล้วก็ทำอะไรต่อไม่ได้เพราะมันติดขึ้นไปมันก็ติด ติดนู่นติดนี่อะนะ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ ก็ตามนั้นแหละ นี่สร้างเสร็จแล้วเดือยของเรา แล้วก็อันนี้ระเบิดยังวะ กดระเบิดไปแล้ว โอเค ระดับเดียวกันแล้ว แล้วก็ ต้องใส่ตัวนี้ กับตัวนี้เพื่อจะทำสะพาน ตรงนี้ต้องทำเป็นสะพาน เพราะว่าอนาคต ฉันจะปิดตรงนี้ ตรงนี้จะเดินไม่ได้ เพราะว่า จะมีแกนพลังงานส่งออกมา ผมว่าตรงนี้เก็บน้ำได้เยอะเลยนะเนี่ย ถ้าทำเป็นบ่อแบบเหลี่ยมๆเลยนะ เก็บได้เยอะกว่านี้อีก แต่ก็ไม่ได้หรอก <laughs> อดไม่ได้แบบ ขอสวยงามนิดนึง อะไรเงี้ย <laughs> หน้าแล้งได้ผ่านไปแล้วนะ ซึ่งบอกเลยว่า 6 วันสบาย เรียกว่าไม่มีบาดเจ็บ โอเค มีก็ได้นิดหน่อย <laughs> มีบาดเจ็บนิดหน่อย แต่ก็ไม่ขนาดนั้นเดี๋ยว มันแก้ได้ ไม่รู้ว่าเผอิญมันมาพลาดตรงไอ้อ่างเก็บน้ำนี่แหละ มันใช้น้ำเยอะไง แล้วเราก็ ขยายตรงนู้นตรงนี้ไม่ทัน แต่ก็ โดยรวมผมสำหรับผมถือว่าโอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ตรงนี้น้ำมันจะกลับมากองกันตรงนี้นี่หว่าเนี่ย หาน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว ขั้นแรกเปิดน้ำผ่านไปก่อน ล้างก่อนล้าง ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเดี๋ยว ให้มันเติมไอ้นี้ก่อน เติมอ่างนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ มายัง น้ำมาแล้ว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  พืชพืชพืช เดี๋ยวต้องคอยเช็คนะ โอเค ผมเอาขึ้นแล้วนะ แล้วก็เปิดตรงนี้แทน เปิดตรงนี้แทน ปริมาณน้ำที่ออกไปเนี่ยจะได้น้อย แล้วก็น้ำที่เติมเข้ามาถ้ามันมีมากกว่า มันก็จะไม่เป็นปัญหากับเรา นี่ก็ค่อยๆเติมไป เติมเยอะไป โอเค เติมเยอะไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำแรง น้ำแรง น้ำแรง โอเค อันนี้มันสร้างเสร็จยัง โอ้ สร้างไวแท้ เห็นไหม นี่อย่างนี้เว้ย แล้วเราก็วางระเบิดต่อไป เรียกว่าเป็นหลุมดักเลยแหละ ลึกแบบว่าลึกสุดกู เนี่ยเห็นไหมผมก็วางบันไดวนสองฝั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พวกบีเวอร์ก็จะได้มาทำงานยังไง ใช่ไหมล่ะ โอเค แล้วก็อนุสาวรีย์เราก็ใกล้เสร็จแล้ว สิ่งเดียวที่เราควรทำตอนนี้ก็คือการแค่รอ แล้วผมก็ไปเติมตรงนี้มาคุณผู้ชม วางจัด วางจัด ไหนๆก็ว่างแล้วเรามานั่งเติมสร้างบ้านตรงนี้เล่นกันดีกว่า ผมอยากให้มันมีแบบบริการหลายๆอย่างนะในบ้านหลังนี้ แต่ว่าคอนเซ็ปต์ก็คือเป็นรั้วรอบขอบชิดเหมือนเดิมเว้ย อันนี้มันเติมสองหลังได้ก็เติมเข้าไปเลยนะ แล้วก็ อันนี้หรอ อันนี้ เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บ เราทำอย่างนี้เว้ย โชะเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ยังไงต่อดี เพราะว่าตรงนี้ ให้เดาก็น่าจะแบบ เหมือนจะสุด district แล้วไหม อันนี้จะขึ้นมาเป็นชั้น3 มีวอย ผมชอบที่แบบมีช่องตรงกลางเงี้ยมันสวยดี แล้วก็ ถ้ามัน3อันก็ อันนี้ง่ายกว่าไหม อย่างนี้ง่ายกว่าเนาะ โอเค วางไว้ก่อน แล้วก็ ตรงนี้จะทำเป็น rooftop เก๋ๆ นั่งเก๋ๆอยู่ข้างบนนะ rooftop อันนี้มันลีโดนี่หว่า rooftop อยู่นี่ เฮ้ย มันทำอ่างไอ้นี่ได้นี่หว่า มัน2ชั้น เอ้า ไม่ได้ มันต้องใช้พลังงาน แล้วเราไม่มีพลังงาน ขอคิดกันนะ ทำอะไรดี มันใส่บ้านอ่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากใส่บ้านแหละ เดี๋ยว ใส่บ้านเข้ามา โอ้ คุณพระ บ้านนะมี บ้าน2ชั้นนะมีฝั่งเดียว ผมขอลบไปก่อน ผมได้ทำการเตรียมบ้านไว้แล้ว ผมก็ใส่บ้านอันนี้ไว้ตรงนี้ ใส่บ้านอันนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็ ใส่บ้าน ทำไมเขาไม่ทำ mirror มาให้วะ มิล กับด้าน หน้าต่างบ้านอะไรไว้ให้อย่างเงี้ยนะ มันจะทำงานง่ายๆ แล้วเราก็ใส่เข้าไป ใส่ไม่ยั้ง ใส่ไม่ยั้ง ตรงนี้มี6ทำอะไรได้ ทำอะไรไม่น่าจะทำอะไรได้ มีอะไรที่ จะดูเป็นเงี้ย อ๋อ มันเกย นึกว่าแบบพอดีอะ ต่อวัดไปเลย <laughs> ไม่ได้ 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 เดี๋ยวนะ ถ้ามันเข้ามา มันจะเหลือ4เว้ย เข้ามาอย่างนี้ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เหลือ4ใช่ไหม เหลือ4 เหลือ4ใส่อะไรได้มั่งอะ ไม่ได้ อันเนี้ยมันใส่ได้นะ แต่เราไม่มีพลังงาน ก็คือมันใส่ไม่ได้ แต่งสวนเหรอ ไม่เอามีแล้ว คิดไม่ออกใส่บ้านแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็ อันนี้ก็ ฝั่งนี้ ตกแต่งด้วยหลังคาอันสวยงาม โอ้โห ลงตัวเป๊ะ โอ้โห เป็นไง เป็นไง สวยอยู่นะ ก็ประมาณนี้แหละ ว่างๆพี่ก็ไปสร้างเล่นแล้วกัน ระหว่างรอเหล็ก 221 ละ รอต่อไป ตรงนี้เป็นไงบ้างระเบิด วางเร็วกันนะเนี่ย น้องก็คือดำผุดดำว่ายแล้วอะ ไม่เป็นไรบีเวอร์เขาดำน้ำเก่งอยู่แล้ว อ๋อตรงนี้เราเพิ่มสมาคมก่อสร้างมานี่หว่า โอเค ไม่มีคนว่างงาน district นี้กลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่ง ผม district นี้มีส่งออกเหล็กไหม ขอนึกก่อนนะ โรงผลิตเหล็กมี แต่ไม่มีเหล็กแล้ว ดังนั้นโรงผลิตเหล็กไม่ได้ใช้ พึ่งได้แค่2โรงตรงนี้ มันจะมีโรงผลิตเหล็กที่ผมเอามาสร้างแทนโรงระเบิด เพราะตอนแรกเราเน้นสร้างระเบิดใช่ไหม ตอนนี้เราไม่ได้สร้างระเบิดแล้ว เราก็เลย เปลี่ยนพื้นที่มันมาแล้วก็เอามาผลิตเหล็กเพื่อให้ กำลังการผลิตมันสูงขึ้น ผมว่าน่าจะพออีกโรงนะ ลองดูเว้ย เข้าไป โอเค 1,120 ผมต้องหาพื้นที่ทำกังหันเพิ่ม ก็คือตรงนี้แหละ <laughs> มันก็ไม่ใช่ตรงไหนแล้ว มันก็คือตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเราใส่แบบนี้ไปก่อน แล้วก็ โอเค เดี๋ยวเราเสร็จก็ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เน้น มันน่าจะมีแบบว่าเก็บพลังงานไม่ได้เนาะ มันเป็นพลังงานแบบ ฟันเฟืองหมุนนะ มันไม่ได้เป็นพลังงานไฟฟ้าที่แบบเก็บได้ เฮ้ยเฮ้ย มันฉันเห็น มันเลขแวบๆอยู่ตรงเนี้ย ไม่มี homeless ก็โอเค คุณผู้ชม มา ผมว่าเราวางระเบิดได้ชัดแล้วล่ะนะ ระเบิดไปเลย แบบว่า เรียกว่าเก็บน้ำได้แบบยาวๆ ตรงเนี้ย ระเบิดทีก็แหลกทีนึง ระเบิดทีก็แหลกทีนึง ไม่เป็นไร เข้าใจ เข้าใจ มันก็ต้องแหลกกันบ้าง เพราะว่ามันน้ำมวลน้ำมันเยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวเรา วางระเบิดอีกหนึ่งชั้นไปเรื่อยๆ วางไปวางไปโอเค แล้วก็มีอะไรจะบอกแหละ ตอนนี้ อนุสาวรีย์ของเราได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วคุณผู้ชมนี่เป็นไง แต่ไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงนะเพราะว่า มันทำงานยังวะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะ แหลกก็ต่อแล้ว ต่อมาแล้ว เกิดอะไรขึ้น หมุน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  โชว์เรียบร้อย <laughs> หลอกดาวอีกแล้ว ทำไม ชอบมีปัญหาอะไรแบบนี้ตลอดเลยวะ ก็ว่าเอ๊ะ ฉันก็ว่าฉันเดินทุกอย่างพร้อมแล้วนะ หมดกันกูสาเปิดตัว พวกใจร้าย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รอน้องเข้ามาทำให้ก่อนนะ น้องมาอย่างน้อง ทรงมีเยอะมากเลยแต่ไม่รู้อยู่ไหนหมด แต่มันก็ไม่ยากหรอกมันอยู่ใกล้ที่เก็บทรง อ่ะ แหมทำยากทำเย็นเหลือเกินนะแค่เนี้ย อ่ะอ่ะอึ๊บ แล้วก็อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง โถกูจะเปิดตัวอลังการซะหน่อย ก็เดี๋ยว รอบ้านหลังนี้สร้างเสร็จก็ได้นะ เป็นแบบว่ามันก็เข้ากันพอดีเลยเห็นไหม ถึงแม้มันจะอยู่ข้างๆ แต่มันก็เป็นวิวที่สวยอะนะ ผมไม่รู้ว่ามันบวกบัฟอะไรเว้ย <laughs> แต่เอาเป็นว่ามันเสร็จแล้ว ว้าว มีเสียงน้องด้วยนะ ว้าว เสร็จยังอะ หมุนแล้วหมุนแล้ว แล้วไงอะ แล้วไงอะเฮ้ย แค่นี้เหรอ ฮะพี่ แค่นี้เหรอ พี่ทำเครื่องยนต์กลไกเพื่อให้มันกระทุ้งเข้ากระทุ้งออกแค่นี้เหรอ <laughs> ก็เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับซีรีส์ Timberborn part นี้ก็ เราเริ่มจากโคกหนองน้ำซิตี้ของเราตรงนี้นะ แล้วก็แผ่ขยายไปจนทั่วตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอยู่ตัวแล้วล่ะ ไม่มีอะไรต้องทำแล้ว มีแค่ตรงนี้แหละที่ผมเอาชนะมันไม่ได้จริงๆ เท แล้วก็จบด้วยบ่อน้ำบารายขนาดใหญ่ของเรา พร้อมอนุสาวรีย์และ อาคารประกอบแวดล้อม สรุปอย่างดีสรุปว่า หลังคายังไม่เสร็จ ช่างมันแล้วกัน ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ ซีรีส์ Timberborn ก็ต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับ part หน้า ครั้งหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้น อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ